โอ้ย หมุนสะโพกไปไม่สุดเลย สำหรับวันนี้นะครับใครที่มีปัญหาไม่สามารถหมุนสะโพกไปยืนจบวงได้เต็มๆแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ไหวมีท่าฝึกให้ไปใช้ที่บ้านได้เลยครับโดยไม่ต้องใช้ไม้กอล์ฟครับเดี๋ยวเริ่มจากทำท่า set up นะครับเหมือนตีกอล์ฟเลยนะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับเอามือซ้ายไขว้หลังนะครับ และเอามือขวามาเหมือนลักษณะเท้าเอวไว้นะครับ ลักษณะนี้นะครับให้เอามือขวามาเหมือนเท้าเอวไว้นะครับแล้วผลักสะโพกไปให้หันให้หมด อ่าลักษณะนี้นะครับฝึกยืนโดยที่ยังไม่ต้องใช้ไม้กอล์ฟก่อนนะครับ ใช้มือขวาผลักสะโพกหมุนไปให้ยืนจบวงให้สุดลักษณะนี้นะครับ อย่าให้อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับอย่างนี้สะโพกเปิดไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผลักเพื่อหมุนสะโพก ให้สุดแบบนี้แล้วยืนให้อยู่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับลองเอาแบบฝึกนี้ไปฝึกที่บ้านนะครับคราวนี้พี่ๆนักกอล์ฟจะสามารถสวิงและหันหมุนเปิดสะโพกได้สุดและยืนจบวงได้อย่างสวยงามนะครับยังไงฝากกดติดตามเพจ Waii Nachol Golf ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมฮะสวัสดีครับ